โตลิงโกรการเล่นเกมโปกเกมอนที่วัดใจท่านสุดโ,สโปกเกมอนของทั้งคู่จะมีชีวิตที่ผูกกันหากโปเกมอนของใครถูกนอก,ก่อนน่าทำอะไรลงไปโปกเกมอนของอีกคนก็ต้องถูกนกตามไปด้วยไอ้แิ่ไเข้าไกรผแหละไม่ใครจะไปคิดอ,อ่ะทีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าเรตั้งชื่อกรูว่าไงไอ้กรู๊ฟไงแล้วเอาอะไรถ่านายชื่อไอ้กรูเราชื่อไอ้กาก โอ้โหผู่หากันโอ้โหสลาทอดเอามาเอางี้ถ้าโหวตซ้ายกลางขวาเราจะโหวตเท่ากันหมดเลยนะจริงเหรอแต่เราอยากได้ตัวซ้ายอ่ะถ้าได้ได้ตัวซ้ายเราได้แมลงนี่นะโอ้เก่งนะแมลงเก่งนะไอ้เชี่ยนี่จะได้นี้มากกว่าไปไปไ่ไปอะโหวดเขาโหวตโหวตโหวตไหนไหนเดี๋ยวขอให้ผมได้กูบี้หน่อยเถอะเลือกซ้ายมาขึ้นเรืองซ้ายถ้าโหวตซ้ายเนี่ยจะเป็นเซตมังกรกับแมลงไฟฟ้าเซตกลางน้ำมันต่อสู้แล้วก็ตัวขวาเป็นพูลินกับจิโอดูดีแล้วทำไมคนไปโหวตตัวด้านขวากันวะ อ๋อแกงก้องกลมว่ะปิดโบดครับปิดโบอดอ่ะฮลโหลตอนขวา <c oughs> ชื่อครับกงล้อเนาะเ <c oughs> มื่อเลยก็ตามที่ผมและเอกคาลิเบอร์ได้รับโปโมนจากที่ที่เดียวกันเราจะสุ่มชื่อจากผู้สนับสนุนครับที่โดเนกเข้ามาครับในไลฟ์สตรีมนี้มาตั้งชื่อให้กับโปโมนของเราทั้งคู่โดยชื่อที่ได้จะใช้ร่วมกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าคู่นี้มีชีวิตที่ต้องผูกกันชักคงเนี่ยอ้ชักค แต่ถ้ามันมีธาตุน้ำไม่เราก็ชิบหายเลยนะโฟรทุเรสัต์มึงไอ้เก่มันเรามีออบซอรฟด้วยกูตายอ้าวกดยังไม่เริ่มนะเราเริ่มกันตอนที่มีโปเกบอลนะครับอ่าโอเคฮะการตายครั้งนี้เป็นโมฆะนะฮะ เอ,อ้าถ้<อ><อ>นายไม่น่ารักพออันนี้คือนายเอาของมาแล้วใช่ไหมนี่ใช่ใช่เราโอนนายเราจะจับโปโม่ได้สองตัวต้องลุ้นอีก่ะว่าเราจับได้กันจริงหรือเปล่าได้นะต้องเชื่อมั่นสิ DNA splicer นี่คือเอาอะไรมาลูก,ก้านะใช่ใช่ใช่ปิ๊ปีป้กระชิงปล่อยม,มั้ยไปเถอะแม่งเอ้ยปิ๊ปี้กำลังลองไห้ยีตาบอยมีด้วยเ,วเหรอวะ มันไม่ทนโออกอ๋ออไม่โถนโถูกใช่หมดอ้าวชิบหายแล้วนายทำไมตอนนี้ซื้อกับกดวิ่งไปทางซ้ายไม่ได้อะไรนะเนี่ยมันวิ่งไปทางซ้ายไม่ได้เว้ยดูด,ดิมันวิ่งออกขวาอย่างเดียวเลยว <What S 1> ัดดบ<ห>ดิเฮ้ยเอาเชีอยเข้ามาแล้วผู้ชิบหายตัวแรกเราตัวแรกของเราคือทิ้งออลึกน่ารักจังยี่ำได้แล้วอามาชื่อวิก จะฟิลเลยป่ะฟิลเลยก็ได้นะก็นี่มันมีอาร์ฟว่ะมรามีอาร์ฟว่ะนี่ไงก็ไปหลังนั้นเลยไปเลยไปขวาเลยถ้าเราเป็นขาวดำมันไม่ได้ก็คือต้องเป็นสีเขียวใช่ถ้าเกิดเป็นสีเทาอ่ะสองอันอ่ะก็ถือว่าเราไม่มีสปายไปไปเขียวเดียวเลยอ่าแล้วก็ฟา What the ชีวันเดอร์อะไรวะเนี่ย่นี่อะไรขึ้นพภาพดู ชักฟุงกับวิกเดี๋ยวนะมันเลือกชื่อแนววะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนิกเนี่ยอีกทีหนึ่งชักวิกยังไปต่อได้ฮะอุ๊ยอะไรวะอะไรอะมีรังนกด้วยเหรอมาอีกตัวหนึ่งไหมมาอีกตัวหนึ่งดิโอ้ยออกมเราชิงอีกตัวไม่นับไม่นับไม่นับไปหาไปโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะเราจะไม่มีการใช้ยาเลยถูกปะไม่เราจะใช้ยาการต่อสู้ไม่ได้แต่ว่าเรานอกไปเพื่อใช้ได้ตรงนี้เหรออ้าว น่าทำไมเราไปเาหมดติดปงเลยโอเคโอเคเสียไปเสียไปอ่าเอ้ลูกเทียบเรากังจะเกิดปไปตามแผนสินะครับคุณเอกใช่แล้วครับมันเป็นแผนของผมเองอีออ่ามามามาวินี้เทนเนอร์นะสู้ไหวปะไหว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 ิวห้าอนไหนวิวอะไรเยอะกว่านายเยอะเเราอะไรวะนนี้อะไรนนี้มันแรงเหรอวะทำไมอ้อมันไม่เจอเจอไม่เหมือนกันโอ้ยอย้ ไปอย่างนี่วะหัวรีไม่ไหวเราสู้ไม่ได้เรารีเกมให้เองไม่มีอะไรแต่หกตัวจะบ้าอยังรวดเร็วมันหนีด้วยเหรอเนี่ยเพื่งรู้เอ้าเหรอเออว่ะถ้ามันหนีได้กูก็หนีสิเมื่อกี้โอ้บทใหม่ครับบทใหม่ดูจากส่งแล้วได้กลางแน่ๆร้อยเปอร์เซ็น อันนี้กลางปลาเศษเศตัวนี้แหละอาไปมาไปไปไปโชูจังมีลาเมกาทั้งคู่ใช่เหรอวะเกากลียแมาบนรเกียดมาแล้วคือเตัวผู้ว่ะไปับเลยนรัเปลี่เสือกัมเเลยครับคุณเอ๋มันตัวผู้อ่ะใจเย็นครับทำไมล่ะมีคนได้กล่าวแล้วว่าแค่น่ารักก็พอหรือเปล่าไม่นะโอเคโอเคไม่ช่ไ่ด่อริต้ามีเนตายม้นตายชื่อุริต้ามีนตายตายแบ็คเอาเอาแบ็คเอาเลยเหรอ อะไรเนี่ยชิกริต้ามาอ่อนแอน้องอ่อนแอแค่ตอนนี้รอน้องเก่งก่อนเอาบอลมาดินะดูผมอีโมขงฉันดีเราไี่จะพลาดกดหนีนะเว้ยเอไม่แล้วไม่แล้วอ๋อกเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้เฮ้ยไม่ได้หรูค่อนว่ะจะฟิวเลยไหมหรือจะอีกตัวนึงก่อนนี่โอ้โหโอ้ได้พื้นอีกตัวนึ่งพื้นผีไปเฮ้ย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 ใจเย็นอย่าทำตายนะเฮ้ยชื่อว่าอเจศูนย์เอ อ่ะมาเราจะฟิลเคลียร์กับโลคอนนะเรา่าอ๋อโอเอกใช่ไหมเออเฮ้ยมีป่ะเรามีเราฟิลได้ฟิลได้มีมีด้วยอ่าไฟแฟรี่ดี่วะก็มันมีสี่ขากับสองขาเราอยากได้สองขาไม่ใช่เหรอโอเคมาสองขามะ Metric Evolution เป็นอะไรเป็นโคชูเอ็กนะจี๊ดเรามีเล่ากากด้วยอะจริงด้วยของเราอะไรวะเนี่ยจงตัวขึ้นเียโต้โตเมียไอ้ยโตเมียจริงเอาล่ะมาเลิกอะไรดีกว่า เอ้าเอ้าเออบางทีเราพอสเราพอไม่รับเอาใหม่มาใหม่เลียวสองมามามามนี่ต้องรีบวิ่งไปเลยได้แล้วจ้าเอาได้ด้วยไม่เห็นหนีนานเลยเนี่ยเอาดิเอาหน้านี่ชื่อมหาเกมาหาเกอเยส ของเราได้น่อยแบกว่าก็โอเคก็ไม่แย่มังกรทั้งคู่นะชื่อ w i ท์วิชจะฟิวตัวไหนอะมาหาเกกับไวท์วิ h ได้ได้วมได้ไปเลยไปเลยอีแค่อีแค่พ่อตัวฟังก h นเด้อ ชื่ออะไรชื่อมหาวิชหรือว่าไวเก้ก็คือความปลอดภัยของช่องหนมหาวิชมหาวิชไวเก้ชื่อเฟ้แตว่าไปาเซนเนอร์มันแลนดอมนี่ว่าก็แลนดอมอะดิเราคือจะไม่รู้เลยว่าทายก็ไม่รู้ไงอะไรว่ายาดิวเฮ้ยโอเครอดเย่ไหวเนาะไหวเนาะไหวสบายๆโอเคเส้นนี้จับได้อีกสองตัวมา จับอีกตัวหนึ่งไอ้เชี่ยผายเนีนะตู่โอ้โก,โกดักพอดีดิชื่อรูบี้อ่ะได้อีกตัวนึงนะไปเลสโกขอตึงๆมันมันโอ้โหนี่แหละนี่แหละตึงๆมันมันอ่าชื่อสกอนเซนเซแม่เคือเรามีทั้งนิโดคิงนิโดวควีในคิดว่าไงเชีย่ยเอามารวมกันดิรวมกันเหรอกลายเป็นนิโดแต่คิดดูว่าอาจจะเป็นโคดักถือดาบก็ได้นะในคิดดีๆรูบี้กับสกอนเซนเซนายออกเป็นอะไรลองดูเงาไหมไม่น่ามีมั้งมีด้วยเหี้ยด้อแล้วะันล่ะปีตัวกดดาบเนี่ย ฟิวจ้งฮะผู้จันจท่าเราเฮียตุดโดอ้เฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียตะเป็ดเราโพูดให้บอกเลยไอ้เฮียอะไรวะตัวอะไรวะเี่ดูเด้อบ้านเลยอันนี้เอานี่แหละนี่น่ารักแล้วนี่ชื่ออะไรนี่ชักรูบี้หรือรูบี้เซนเซ่ลูบี้เซนเซ่เลซแล้วมนะันน่าจะเวิร์กอะปะเดี๋ยวขอเอาลูบี้เซนเซ่ไปเอเวลแฟรบ ถ้าพี่บู๊ทำรูบี้เซนเซตายพี่เอกร้องไห้เออว่าแล้วแล้วคือเอารูบี้เซนเซขึ้นข้างหน้าอยู่ด้วยจะทำร้ายรูบี้เซนเซของเราดูนี่น้องน่ารักขนาดนี้จะทำร้ายน้องได้ยังไงอยู่วันต้องแพ้ภัยตัวเองบ้างแหละรูบี้เซเก่งเกินไปผมทำตายของเฉยแต่คนหนึ่งแม่งน้ำตาซึมคืออย่ารังร้ายกูเลยเอาล่ะถ้าเราสู้ก่อนเลยแล้วกันคือแตกแล้วเอาล่ะ เราเปไ็นปิกาจูลงไปโซติกไอ้เหี e, เ้ยแมลงไฟฟ้ามันไม่ให้อะไรเนี่ยไลน์นี้เก็บไหมครับโอบี B, เก็บครับเก็บให้เฉพาะสมาชิกค,ครับซีซันหนึ่งยังไม่เสร็จเลยคือซีซั่นสามแล้ว <laughs> <c oughs> บอกไว้ก่อนนะครับเกมนี้เราจะไม่มีการกดหนีนะครับ <c oughs> เล่นสู้ก็สู้เลยเสร็จไหมเดี๋ยวสู้แล้วมามาจะขยานกันวะมาชูชี่มาชูไอ้นั่นนะมาชูเฟกเกมออเดอร์ไงอ๋อคุณละมาชูไปตามใจที่เรามีลูบี้เซนเซนก็ไ,ไม่มีทางแพ้หรือครับ <c oughs> ี่ะเดินฟาร์มเวลจับมอนจนพวกผมเนี่ยมาเจอกับไข่ของโปเกมอนเข้าด้วยความสนใจไม่รอช้าที่จะฟักไข่ฟองนี้เนี่ยคล็อกอัพเฮ้ยอ๋อเนี่ยเขาอยู่โควะได้ละมาล็อกว่าไข่เราอะนะมันต้องเป็นเทพแน่ๆเป็นล็อกไปแล้วหมาเหมือนกันว่าแค่หมา ฟิวชั่นได้ซักตัวหนึ่งพวกผมก็เดินทางขึ้นป <things> <itation> ่าต <ta> ่อเฮ้ยฟีฮูดว่ะเฮ้ยน่ามนคนหน้าเบื่อเออหน้ามันเบื่อชีวิตมากอ่ะฆ่ากูทีอะไรแบบนี้ What the fuck น่าเกียบมากเบลจูจนในที่สุดพวกผมก็มาถึงยิมที่หนึ่งจนได้เย้ถึงเมืองแล้ว ด้วยความที่ผู้ผมได้ตั้งค่ายิมแบบแรนดอมประเภทเอาไว้ดังนั้นเกมนี้เราทั้งสองคนจึงอาจจะเจอกับยิมโคลาประเภทก็เป็นได้เอ๊ะจะว่าไปยิมลีดเดอร์่ท่ามันแรนดอมนี่หว่า ผู้เชี่ยวชาญประเภทไฟนิ่งไทยไอเวยนโอ้ย y god ต่อสู้พืชโอ้ oh my god พืชความผิดตัว <c oughs> นั่นแหละทุก่าจะเจอหินแล้วก็เตรียมน้ําเตรียมพืชไปปรับเองลืมเองคนเราแล้วของนายเป็นท่าอะไรไฟนิ่ง <F rying. S 1> เหมือนกันเพื่อนเอา้าไฟนิ่ง,ไง,ไงเหมือนกันปะเราพร้อมสู้นะอ๋อถ้วยไหมมามาเอาละจะสู้บล็อกแล้วอ่ะมันเลือกได้แค่สามตัวเออได้สามตัวไหนเลือกดีๆนะไหนคิดดีๆนะเอาหนึ่งตัวตายได้นั่นต้องเลือกใครหนึ่งตัวตายได้ด้วยเหรอไม่หมายถึงว่าแบบก็คือตัวตีอ่ะ ถ้าตีไม่ไหวก็เปลี่ยนปลามาตายแล้วก็ส่งอีกตัวนึงไปโลเนื้อชั้นดีใช่แล้วใช่แล้วปลาปลาปลา,ปลา,ปลาลเราได้โลเนื้อที่ดีสุดแล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราส่งเราต้องส่งไปเหมือนกันนะเออว่าไหนเปิดอมอนนี่เปิดมอนนี่คือเราอ่ะจะส่งเป็นเมกกี้กับรูบี Ruby ้เซนเซอะลูบี้เซนเซอะโอเคอะได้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  أي, สองตัวนี้เออได้เลยได้มามามาคือสามตัวรวมเหมือนกันแต่หลีกไม่ต้องเหมือนกันเออหลีกแล้วแต่ใครก็ได้เออเดี๋ยวนะมันสองตัวเนี่ยหรอไหนบอกสามตัวอาสองตัวนี่ว่าในบอกเราสามไปเอา

ตามทำเนียนก่อนจบไลฟ์สตรีมหรือหลังชนะย,ยิมของซีรีส์นี้พวกเราทั้งสองคนต้องนำโปเกม,มอนที่น็อกไปแล้วมาเทรดโปเกม,มอนที่เคาเตอร์บนโปเกเซ็นเตอร์กันต้องสุ่มสองชื่อนะชื่อผสมกันอาวเหรอมันเป็นล <c oughs> ่ามฟิวชั่นไงอยู่ไหนกับชื่อว่าเดทอ่ะผสมยังไงเอ่อยูเดทยูเดทเออยูเดทคือ <c oughs> เราไม่น้อหมองอยูเดทเดี๋ยวได้รู้ว่าใครเดท นายมีเงินเท่าไหร่ในตัวนาจะรีดไถเอาหรอไม่ไม่ไม่รีดไถไม่ได้อยู่แล้วจับมอเลยไหมงั้นได้ได้อืมมีไงเพื่อนมีดูบสุดเทพเยอะด่มันเป็นบูดี้ด้วยเพื่อนโคตรดีนีโคตรเก่งโคตรโหดโคตรอันตรายโมโมทาโร่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเราอยากฟิวอกระโมงทาโร่เนี่ยกับใครรวมกับคาวาไวดีไหมว่าได้มั้งเออเอาไหมเฮ้ยไม่มีลงไม่ได้ลงไม่ได้งันนี้ขอดูแป๊บเรื่องเลยอ่ะกินรอละกินโมโมทาโร่โอ้ไม่มีค andidate เลยต้องเอาการเบียส แล้วกระบิผมกระบ่ดูบเออน่าจะเวิร์กนะเพราะมันมีมูดดีสุดเทพไปเพื่อนไหนองดูมันชื่ออะไรอเจรวมร่างกับโมโมทาโร่โมโมกับอเจมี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 พืชบางกรเฮ้ยของเราดูเท่ว่านี่ของเราดูดีว่เฮ้ยเออได้ดูดีสักตัวบ้างเถอะอะไรอะอะไรมันเป็นใบเบิ้ล่ะ เว้ยเปไบเบิ้ลมันคืออะไรวะอ๋อนายมันชื่อไบเบิ้ลเว้ยอ๋อกิวเบิ้ลไบเบิ้ลกับบีดูอ๋อเข้าใจแล้วเฮ้ยทอจริงโอ้โหสุดยอดสุดยอดทกูน่าจะฆ่าไอ้ดิกด้าที่ทิ้งไม่เอ้ยอย่าฆ่าดิกด้าเลยนายทำไมเราต้องพลาดไอ้ลูกไก่นี่ลูกไก่เนี่ยเป็นของเราเท่านั้นอิดอีดอิอเค้ยและแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้มีสูงง่ายไหมแรงดินตัวเราเป็นพวกกี่ที่ดูดูบีดูเลย เราจิกบันลบมันครึ่องหลอดรู้มันทำอะไรอะไรเคาน์เตอร์ใครจะไม่คิดว่ามันจะเปอนเคาน์เตอร์แล้วนะเนี่นย ลูบี้เซเซนใดคือใครผู้ดักชื่นชอคนถึนงถจากอายุไม่ค่อยยาวหรอกเป็นการคน้ใดแหละไม่ใครจะไปคิดว่ามันจะกดเคาน์เตอร์รอวะเอาละเลขตายไปแล้เป็นเลขสิบตายไปสี่ตัวโอ้โลูบี้เซเซดูนี่โอ้โอยรู้สึกจะเสียดายนะกูกภาษใจในเวลาเดียวกันคนนี้เลย จะฟิวบ้างจะฟิวบ้างตัวที่น่าฟิวแค่ตัวเดียวคือเอิร์ธกิดอีกสองตัวไม่น่าฟิวเลยคาร์ลี่เราเป็นขี้กากมากทางที่เลยนะไอ้หน้ามาเป็นบินนะเอาไฟผสมบินแม่งไม่โดนดินเลยนะเว้ยแต่มันโดนหินคุณสีแค่นี้เออนั่นแหละแม่งกลายเป็นดิสดอนสองนี่ยเลยน่าจะเอาบาชามอสอบีฮิวพาวเวอร์นะคิดว่าไงเฮ้ยมาดิฟิวดิมาแรงกว่าแล้วของนายก็เหมือนเหมือนกั็วอเตอร์การ์ดเหมือนกันก็แท้เหมือนังมันเลือกอะไรไม่ได้อะไรหมดเนี่ยนี่คน่ารักอยู่ว่าอะไรเอิร์ธอะเล่ดีน่ารักดีเอิร์ธอะเล เปลี่ยนร่างแล้วใบเบิ้ลใบเบิ้ลเปลี่ยนร่างเหรอไอ้เชื่อคนเถอะสกัดนะแก่ทำเดิมโฮลี่ใบเบิ้ลนะไอ้เชื่ออะไรโอ้โฮลี b ใบเบิ้ลมดโอบฟัคมันเป็น Holy b ใบเบิ้ลวะดูแล้วมันน่าจะเก่งจริงหวายยอมรับจากใบเบิ้ลเป็น Holy b ใบเบิ้ลอะเออบอกเลยว่าตอนนี้พลังของพระเจ้าอยู่กับเรามันเป็นโปเกมอนได้ด้วยเหรอวะ เซ็งว่ะลูบิเซนเซ่แม่งก็เก่งนี่ว่ะอย่าพูดชื่อนั้นเราลรวกำลังส่งเศร้าที่สุดโอ้โอ้ยจงอืก็ตรงนั้นแหละน่ราวะโอ้ยโอ้ยมีสกิลลิงก์ก่านี้ี่แทกมีบ้างี่แทกไม่มีไปแบบอยู่แล้วตีเลยเลทตายอย่างเมกกี้เลยนะเว้ยร้อยเปอร์เซ็นโอ้ชิ โอเวนโอ้โหฮเียมันกดคิดคอใครจะไม่รู้มันดีวะโอ้คแยลยอ่ะไอเก็บเบกี้ชอบริจริงทั้งผมและเอกคลร์คุยปรึกษากันอยู่นานมากเนื่องจากว่ากลัวปมกันตายกันแบบสุดๆอ่ะเอาโดนเลือกกันยี่สเนี่ยแ้ยูเดนนะโอ้ยูเดสด้วยโอ้ สี่เข็เอ่อฉันยูเดนอ่าลองดูก็ได้แล้วแต่นายแล้วกันอะ Let's go tackle พี่ขออ้อเออจะมือโอเคคุณรอดมุณดีเฟนซ์ยี่สิบอี๊ไม่ใช่โคตรมันเลยอ่ะมันกระเพร่าแต่ละตัว ตายเป็น14โอ้ไม่โครู้สึกว่าลิสคนเนี่ยมันเวมีคูณเนาะแม่งมันจริงๆตายที4ตัว4ตัวนะฮะ <c oughs> หรือว่านายอยากได้มันเพิ่มนะแต่ต้องเข้าทำไม่เป็นไรเราเก็บไ,ไว้้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าทีเดียวเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราประมาท่มันอาจจะทําให้เราเสียตัวเพิ่มได้จริงๆร,งรู้รู้ตัวก็ดีไ้คนที่รู้ตัวก็ดีเฮ้ยธรรมชาติหัวงู what มวยเป็ดเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมอ่ะมันก็เป็นชะตากรรมที่ร่วมกันอยู่แล้วเปล่าก็เหมือนอารมณ์เหมือนเราถือเดสโนตอยู่แล้วอยู่มันก็หัวใจวายตายในบอลน่ะแ๊บอ้าวใช้เอฟเป็ด้วยโอเคเลยมาถึงเวลาแล้วเปล่าวะวาร์ปชิงกะเฮ้ยวาร์ปชิงกะแล้วเหรอไอ้ยังมันไม่มีอาร์ตนี่หว่าหรือเปล่าวาร์ปชิงกะโอเวอร์จังได้อะไรวะนี่เฮลิเวิร์ดเหรอมาถึงเวลาการรีเวิร์ดแล้วอุ้ยอุดูเท่ดูเท่แน่เลยอะ ไหมเนอ้เหมยจะเทมาแล้วว้าจุกาะมาจิกกะแล้วมาจิกกะแล้วเออบางลังนี้ลังนี้น่ารักต้องรีเวิร์สสักทีไหมลองดูดิรีเวิร์สโตไปน่ารักอยู่ดีแฟลลี่ดินเอ้ยดีว่ะเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโคตรเหนอเลยอ่ะ โอ้เชว่เีอยยูเดชกำลังคอมมิ่งว่ะหนึ่งยี่สิบแล้วเหรอเป็นไงพลังของยูเดชยูเดชจะทำอะไรอยู่กำลังตามไปนะกำลังตามไปตามไม่ทันแล้วเราไปแล้วยิบเอ็ดแล้วเฮ้ยเชี่อยูนะเมื่อกี้มันไม่ยอมเชื่อฟังเราอ่ะอ้าวนายเป็ไงเกิดเลยดิเกิดดิตายแล้วตายแล้วตายแล้วจริงวะเนี่ยโอ้ my god ยูเดชต้องพักแล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าผมจะฟาร์มเลเวลให้กับยูเดของผมมากเกินไปหน่อยจึงทําให้เลเวลของมันเกินเลเวลแคปของเกมที่ผมจะสามารถควบคุมมันได้และแล้วความผิดพลาดของเอกคาริเบอร์ก็มาถึงเอา้เอาแล้วฮะได้ทําอะไรอ่ะมันใช้ไบรท์เราลืมดูไบรท์กัดนเหรอไม่ไบรท์ที่มันชาร์จแบบพลังอ๋อเฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องเสียงนะไม่ต้องเสียงนะเดีย๋ยวเราไปจับบอลกันใหม่เนาะแปด สตาร์เตอร์กูแตกกันแล้วไม่เออไม่ไม่เป็นไะไม่เนะอย่าน้อยมันก็ยังไม่เท่ากับที่เราทำเดี๋ยชิปมาไอชิปหาย้วตัวนี้เม้งไม่ได้เลยจังแตกไปอีกแล้วโดยปกติกฎของนัสล็อกในซีรีส์นี้ถ้าหากโป่าตัวไหนที่เราเคยจับไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถจับโปโมตัวนั้นซ้ำได้อีกเว้นแต่ว่าถ้าหากตัวนั้นได้ตายไปแล้วเราจะสามารถจับโปอมตัวนั้นได้อีกครั้งและในที่สุดเอกคาริเบอร์ก็ได้กลับมาเจอกับโปกมนที่พลัดพากจากกัน ไอ้นี่มันจับมาแล้วเนี่ยถ้ามันจับแล้วแล้วมันตายแล้วจับใหม่ได้ประเด็นคือมันตายหรือยัางไรเช็คไหมมันไปแล้วอีโคดักที่มันถือดาบไงโออไอ้เชื่อจริงด้วยอ่ะก็จับใหม่ไปยิ่งใจด้วยนะที่มันกลับมาใหม่อ่ะแล้วได้ให้ใครถือดาบล่ะบอกเลยดาบที่ดาบอาถรรพ์นะไอ้ดาบอาถรรพ์ขอเก็บไว้ก่อนนะยังไม่รวมทุกตัวถือดาบเก่งเท่มากทุกตัวเลยนะอย่าพูดอย่างนั้นเลยโวยทีไรตายทุกทีเข้าใจแล้วเข้าใจและพูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ยมหาวิชันเราต้องตายตัวหนึ่ง่ะเพื่อนฮะฮทำไมอ่ะมันตอนนี้มันโลเอาครั้งที่สี่ไปก็คือตัวไหนตอนนี้ออกมาคือโดนตายแน่นอนมหาวิห้ามตายก็มีแค่บา拉บูนกลวหวะสินดาบนาเลยนะอายุสั้นยัง่ะต้องมาแล้วเลยจริงมัเนี่ยไอ พอเราบูมอยู่เฉยๆก็แตกได้เห็นไหมจ่าไม่อายุสั้นจริงโอ้โหบบาร์ระบูมตายนะขอโทษนะเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจดีถือว่าเจ้าเจ้ากันเนาะยังไม่เจ้าเว้ยเราตายสามตัวในตายสี่ประเด็นคืองี้เว้ยคือก่อนหน้าเนี่ยเราเรื่อเมโนโลกใช่ป่ะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าโปเกมอนพวกนี้มันทำอะไรได้แต่ไอ้ผู้หลบล่างเนี่ยรู้ดางไม่ถูกเหมือนสู้แบบไม่มีข้อมูลอ่ะก็เป็นความยากระดับหนึ่งเอ้าเป็นอะไรงี้เนี่ยมันไม่เชื่อฟังเสียเวลาฮะเฮ้ยได้หมวกดูดิ เุ้ยเอาไปร้านแก้วมาแล้วนี่ <laughs> น่ากเกียดที่สายเฮ้ย <laughs> มีหูปิป๊ปปี้ด้วยว่ะเขาเอาหูปิ๊ปปี้มาขายกันนะ่ะที่ไหนแนะอ่ะแต่ถ้ามเมื่อจะมีร้านค้าขายหูปิ๊ปปี้โอ้โหไม่ได้อ่ะเรามีแฟรี่แค่สองตัวแต่ว่าแฟรี่เราสองตัวเราก็เก่งระดับหนึ่งนะก็ <laughs> ะถือว่า UDF เป็นระดับหนึ่งแล้วนะแต่ UDF มันไม่ฟั่งนาย ในที่ดีนะเว้ยถ้ายูเดกับมาหาวิชไปวราจะารู้สึกยังไงเราก็จะแยศกเศร้ามากมากอย่าหมายรองอย่าหมายรอง <laughs> อย่าหมายรองกลัวกับการที่มาหาวิชครับจะตายเข้าสักวันหนึ่งพวกผมเนี่ยออกเดินทางไปที่ถ้ำอย่างระมัดระวังที่สุดจนสามารถเอาชนะพวกแกงโลเกตบมาได้แต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาจะไปเขาก็ต้องไปอยู่วันยังคำ่ำ <uh, <hey. S 1> มาไซแพ้ มันตายได้ยังไงนี่ตอนนี้นายนำเราแล้วนะยอมรับก็ได้ไรเงี้มันตายได้ยังไงกันมหาวิกูแตกกัแล้วเนี่ย<อ>ไม่เป็นไรไม่เป็ออกมาข้างนอกเราจะมีโอกาสได้จับบอลเพิ่มนะเราลอปลอบใจนายอยู่<อ>มหากรต้องมาปลอบใจตัวเนี้ยตัวเก่งกูประตายหมแล้วเนี่ยเอว่าเป็นการเอาคืนแล้วกันนะ จับโปเกมอนจับฟิวชั่นและเดินทางต่อในที่สุดผู้ผมก็เดินทางมาถึงยิมที่สจนได้และเพื่อเตรียมตัวสําหรับการตียิมครั้งถัดไปเอคาริเบอร์ครับจึงชวนผมไปจับโปเกมอนเพิ่มจากทางด้านบนของเมืองต่อแต่ทวา่าผมก็ลืมเตือมบางอย่างกับเขาไปตีเลยอหรอจะรออะไรอยู่ล,ล่ะตีเลยไหมจับพวกบนก่อนเา่าหรอจะจับยังไงมันแล้วืม มทุกครั้งเราก็จะลืมเว้ยเขานี่ได้เป็นคนลืมเอามาทู๊กทู๊ก้ํากันมาแม่เงยเชี่อจะลีมอ่ะ,นนอะเฮ้ยไฮเปอร์ลอรเลเยอร์ลงกับคลิ้งเลยเราคิดว่าพวกเราอาจจะมาได้แค่นี้ไม่เป็นไรแคน่นอนจะคือทุกสิ่งเลสโก้แคน่นอนไม่น่ามีมือหรอกมันเปลี่ยนตัววะเชื่อมาตรงนี้จูมามันต้องมีอะไรแน่มันมีมือหรือเปล่านั่นคือคำถามมันมีมือจริงด,ด้วยเกิดไปแล้วกู อิิิกกกับวเ,เอา้าบูสัง<อ>่งแฟร์ี่วีมึงดันยวันโวยเยอะไปเยอะไปบูทโฮสซ<า>ูนฮะ <c oughs> หน้าตาเป็นคนเบื่อเห,ห,อหมือนหาบูดกอ่อันกอลใช่ไหมจะไปยอนใส่มาทำไมเออบูเนธเนี่คือที่สุดโอ้ไม่เนี่ยแล้วก็คันนันมาตายมาเพื่อนฮะไม่อย่านะอย่าไม่ไม่คันนันคือพิสุดไม,นนมาา่ไม่คันนั้นกำลังแบกเราอยู่ <Yeah. S 2> าาสายสายสาไสรไสร้ศพไร้ศพโอเครอดรอดรอดีดีดีไปกันต่อ oh. ไปกันต่อเงินจริงเจริงอันนี้คือนายสู้เทนเนอร์หมดเหรอใช่ใช่ไม่หวมันจะไปจับแล้วมันต้องฝ่าตรงสะพานนี้ไปก่อนอ่ะโอเคโอเคเฮียใคร <c oughs> ทำลายปิป๊บกูเอามันรวมร่างกับตัวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้ว <c oughs> ว่ามันก็ดูมีความสุขดีนะเหรออืมเออเอาที่นายว่าเลยเพื่อนไม่น่ามีมือนะเนี่ย อันมืดมันมันไม่ได้มีมืดแต่กูดูสะท้อนสะท้อนอ่ะคือเราก็รู้นะว่ามันมีสะท้อนอ่ะแต่เราเห็นว่าถ้าไอ้บูทอสวิงอ่ะมันเป็นคล้ายเหมือนพายุเว้ยแล้วก็ยิดว่ามันน่าจะเป็นตีแบบมันไม่สัมผัสตัวแล้วก็โป้งแตกเลยลึก่รับมากเลยลึก่รับไปนิดนึงนะเพือเลยแตกยับยับมันเป็นเหล็กเราว่าเราควรกดแมกนิจูดใส่มันไอ้แค่ไม่เท่า โอ้โหตัวไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้โอ้โหแล้วตัวเก่งเราด้วยมันโตได้แค่นี้แล้วกันโอ้หิวเผามอมันชาต์อะไรก่อนีนนั้นน่ะน่าจะเป็นพื้นน้ำพื้นน้ำก็มีกระทางดิอาเจตถ้าเราบอกฉันต้องอยู่กูต้องไม่ รู้สึกดีป่ะรู้สึกดีป่ะประเด็นคือทีมต่อไปเป็นยินน้ำแข็งเว้ยและตัวที่นายฆ่าเราทิ้งอ่ะเป็นตัวเดียวที่ยินสีน้ำแข็งได้และตอนนี้ทีมกูแพ้น้ำแข็งทีมเลยไม่ไม่คือด้านบนอ่ะเราจะมีให้จับอีกสี่ตัวนะโอเคเรารีบไปจับเลยตอนนี้คือต้องการมากอ่ะ <laughs> มีเบื่อแตกว่ะก็คือไฟหมดเลยสินะไอ้แค่กัดไม่เข้าอีกมันเป็นไฟเอามันออกมาเอาใครออกมา Winter Runner มันก็ต้องตายอยู่แล้วป่ะเออเอามารับปรีนกันเรียบร้อยมีท่าฟิเศษไหมคุณสามมีมีมีต้องล็อกสแตรอย่างเดียวหลบวะใช่ล็อกสแตร์นายรอดอ่าเราเชื่อไหน ส่วนตัวเราจะกดไบต์ระหวังฟินถ้าเกิดมันเร็วกว่านะนี่เราสามารถมัดตัวไปขี่ไปดิอ๋อเออว่ะอ่ะเราตาเลยอ้าวจุดแม่ไอ้มันเร็วกว่าได้ยังไิดว่าไงอ่ะเร็วกว่าได้ยังไงก่อนตัวไม่น่าเร็วเลยนะคือไอ้สามตัวที่เหลือเนี่ยแฮร์รี่หมดเลยเว้ยตอนนี้ตัวไหนเร็วสุดยูเดสถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่นรุนให้ยูเดสออกท่าตีอย่างเดียวเตรียมดีได้เลยนะถ้าเกิดยูเดสท่าไม่ออกเนี่ยถ้ายูเดสท่าไม่ออกก็จบเลยอุ้ยเฮ้ย ยูนสออกน้าเธอูกเอลยเอเอลอดปูระปูตาบจริงๆเ,<อ>เอาล,ะล่ะเแล้วกับสู่ช่วงที่มันควรจะเป็นมีอสามตัวเดิมเสียเวลาจับมอนมาตั้งนานสุดท้ายดันมาเหลือโปกมอนงเพียงแค่ไม่กี่ตัวเพราะเทรนเนอร์ข้างทางเหมือนเดิม ในเมื่อมันไม่มีถนนที่ไหนมาจับโป้มอนเพิ่มแล้วอะ่ะพวกผมครับจึงตัดสินใจปั้นโป้มอนที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถต่อกรอกับหัวหน้ายิมที่ต้องเจอคนต่อไปโอเคภาวนา let's go โอเคพี่เชี่ยโอเคฟี่ม่โดนถึงผม <laughs> มืออะไรวะโอ้โหโออต,ตัวเองโ oh อ้ม่ก็บรรจงเนตัวเห็นตัว,ตวใครวะ ย่อ๋อมันเป็นบินเฮ้ยมันไม่ฟังแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วมันไม่ฟังเราตัวบินอ๋อโอเครอดเฮ้ยตายไม่ได้มาอยู่เดียร์ตายละไม่เป็นไรฟังสิพี่อยู่เดียรกระพือมันโอ้มือหนีแล้วย้อนอ๋ย้อนเฮ้หายแล้วซูรีคัตเตอร์เอาอบินอ๋อฝ่ายก้อนชนะแล้วหรือเปล่าฉันเป็นฝ่ายโอเครอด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 โอเครอดรอด โอเคแตกหนึ่งเดี๋ยวตัวนึงดหโอเคฉันก็แล้วจบแล้วผ่านยังสวยงามเอาล่ะมันถึงเรามัก็เสียแล้วล่ะเชียร์เห็นยวต้อโคได้เกิดใหม่แล้วนะอะไรอ่ะก็ดีนะก็ดีนายได้มีตัวข้าแฟนได้เยอะที ะแตกกันที่ผายอะจากเท่ไหรนจากเลข,ขหกเท่าวันนี้สุดยอดว่ะวันนี้คือยับสุดมันน่ะถ้าเร,เราเล่นคนเดียวอาจจะแตกไม่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่อ่ะดิผัดกัน,น,น,นอยู่นั่นน่ะมาแตกเพราะไอ้นี่ไงยูเดสเนี่ยเพราะมันไม่เชื่อฟังอ่ะมันเทพเกินไปแล้วว่านายอย่าเพิ่งเก็บเบลให้มันไหมมันจะไม่ฟังนายแล้วนะถึง30นี่คือจบแล้วน,นะ EP นี้บอกเลยข้าวอร่อย